คิดว่าไม่น่ายากนะครับมันทำเหมือนกัน อ่ะอีกตัวสุดท้ายนะครับ หน้าสิบเจ็ดคำนวณโบนัสจากกำไร หลัง ดอกเบี้ยเงินเดือนและโบนัสโอ้โหหลังทั้งสามตัวเลยใช่ไหมฮะ เมื่อหลังทั้งสามตัวก็หักทั้งสามตัว เออก็เนี่ยครับเอาเก้าแสนลบหมื่นแปดลบแสนสองลบ B ไอตัวโบนัสเราไม่ทราบต้องแทนค่าเป็น B ไว้ก่อน แล้วเราก็ทำในวงเล็บให้เรียบร้อยนะครับเก้าแสนลบหมื่นแปดลบแสนสอง ก็จะได้ เท่าไหร่ อาจจะมองไม่เห็นภาพเขียนให้ดูดีกว่า มันเป็นเช่นนี้ B เท่ากับจุดสองในวงเล็บเก้าแสน ลบหมื่นแปด ลบแสนสอง ลบ B เอาไอ้เนี่ยจัดการให้เรียบร้อยก่อน เก้าแสน ลบหมื่นแปดลบแสนสองเอาตัวเลขมันสุทธิก่อนนะครับ ได้เท่าไหร่ เก้าแสนลบหมื่นแปด ลบแสนสองนะครับ ได้เจ็ดแสนหกหมื่นสองพันใช่ไหมครับ เมื่อเรารู้แล้วไอ้ตัวนี้มันคือยอดจริงๆคือ เจ็ดแสนหกหมื่นสองพันใช่ไหมครับ มันอยู่ในวงเล็บก็ต้องคูณกับตัวนอกวงเล็บใช่ไหมก็เอามันไปคูณจุดสอง จะได้กับหนึ่งห้าสองสี่ศูนย์ศูนย์ แล้วก็เอาจุดสองนั้นไปคูณ
คูณกับ B
ลบ b ก็กลายเป็น ลบสอง ลบจุดสอง b
ลบจุดสอง B
ย้ายข้าง เอามาทั้งพวงก่อนใช่ไหมจากลบย้ายข้างมาก็เป็นบวก
บวก
ก็กลายเป็น หนึ่งจุดสอง b ตัวนี้อยู่ที่เดิม ให้ b อยู่ฝั่งเดิมนะครับ ย้ายจากคูณก็มาเป็นหาร ก็จะได้โบนัสนะครับตามที่เฉลยให้ก็คือ หนึ่งแสนสองหมื่นเจ็ดพัน ขอย้ำอีกครั้ง กำไรที่คำนวณโบนัสนั้นมีกำไรด้วยกันหลายระดับใช่ไหมฮะเราไม่ไปสนใจอะไรมากดูโจทย์มันบอกหลังอะไรก็ลบตัวนั้นพอถ้ามันก่อนไม่ต้องสนใจเอาตัวหลัง ก่อนไม่สนใจ หลังอะไรลบตัวนั้น เดี๋ยวอาจจะโดนคำถามอย่างนี้คำถามคนกลัว
อาจารย์จะบอกคุณควรอาจารย์จะตรวจเหรอ
เดี๋ยวให้เดี๋ยวครับคำถามใหม่มีมีคำถาม อ่ะก่อนจบก่อนจะจบแล้วนะครับนี่ มีคำถามก่อนจะจบว่า มา คำถามก่อนจะจบ ถ้าเงินมันไม่พอจ่ายทำไง อย่างนี้ดีกว่าเขียนให้ดูก่อนแล้วค่อยตอบผมนะ สมมุติว่าเรามีกำไรอยู่เท่ากับหนึ่งร้อยบาทนะครับ ปกติแล้วเนี่ยเราก็จะต้องแบ่งให้กับนายก และนายขอใช่ไหมครับคนละเท่าไหร่ก็แล้วแต่เรารวมกันคือร้อยบาท แต่ถ้าเกิดมันมีการจ่ายค่าใช้จ่ายให้กับให้กับบุคคลที่เป็นหุ้นส่วนเช่นมีการจ่ายดอกเบี้ยก่อนระหว่างงวด มีการจ่ายโบนัส มีการจ่ายเงินเดือนเนี่ยแน่นอนว่ากำไรนั้นจะต้องแบ่งให้พวกนี้ก่อนเหลือเท่าไหร่ค่อยมาแบ่งให้นายกและนายขอ ถ้าผมบอกว่ามีดอกเบี้ยที่ต้องจ่ายให้กับผู้เป็นหุ้นส่วนนะครับ ยี่สิบโบนัสจ่ายให้กับผู้เป็นหุ้นส่วนสิบ และเงินเดือนให้อีกสี่สิบ อ่ะให้ส่วนแบ่งในกและในขอให้ในกห้าสิบเปอร์เซ็นต์ให้ในกห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถามว่าในกได้กี่บาทส่วนแบ่งกำไร เอาส่วนแบ่งตรงนี้ไม่สนใจนะสนใจแค่ตรงนี้หลังจากที่เหลือมา เราก็ต้องนำหนึ่งร้อยใช่ไหมครับ ลบเจ็ดสิบถูกป่ะก็จะเหลือสามสิบให้ในกในส่วนนี้ก็คือสิบห้าในขอก็สิบห้าจะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมอ่าโอเค ถ้าเกิดผมเปลี่ยนโจทย์ใหม่ เกิดมันนี้ง่ายเกินไป เอาเป็นว่า มีดอกเบี้ยที่ต้องจ่ายกับผู้เป็นหุ้นส่วนเนี่ย หกสิบอ่ะ ทำไง เฮ้ยเดี๋ยวก่อนข้อเมื่อกี้นี้ให้ในกสิบห้าให้ในขอสิบห้าใช่ไหมครับ แต่จริงๆแล้วไอ้พวกนี้ก็จะต้องมาแบ่งให้กับในกด้วยเข้าใจไหมฮะคือไอ้สิบห้ามันแค่ส่วนที่เหลือใช่ไหมแต่ในกในขอจะต้องได้พวกนี้เข้ามาด้วยใช่ไหมฮะ ผมถามนิดนึงสมมติว่าในกได้เนี่ยจะลงบัญชีไง ได้ส่วนแบ่งไม่ต้องลงตัวเลขนะลงแค่ชื่อบัญชีก่อน ได้รับส่วนแบ่ง เดบิตอะไร
เดบิต เดบิตกำไร
ทำไมเดบิตอะไรกันเพิ่งมาแล้วตอบได้ แล้วเพื่อนก็จะแค้นหรือเปล่า
เขาไม่แค้นหรอกเขาลงแล้ว
เพราะว่ากำไรมันต้องเป็นทุน ใน
กำไรขาดทุนเป็นทุนก็คือเราแบ่งให้กับผู้เป็นหุ้นส่วนใช่ไหมฮะก็ต้องเดบิตด้วยกำไรขาดทุน อ่ะโอเคแล้วเครดิตแล้วครับ
เครดิตด้วย
กระแสทุนโอเคเพราะว่าเพิ่มทุนให้กับเขาใช่ไหมฮะก็เลยอยู่ด้านเครดิตข้อนี้เป็นอย่างนี้อ่ะข้อใหม่ข้อนี้เป็นยังไง มีกำไรร้อยหนึ่ง ต้องจ่ายโบนัสจ่ายดอกเบี้ยจ่ายเงินเดือนรวมกันเนี่ยมัน มันร้อยสิบมา
สิบ
มันเกินมาทำไงฮะ
ขาด
ขาดทุนอ่ะโอเค ขาดทุนเท่าไหร่ครับ
สิบบาท
ขาดทุนไปสิบใช่ไหมฮะผมใส่ติดลบ และในกอจะได้รับเท่าไหร่ครับ
ห้าบาท
เอาแค่หุ้นส่วนในตรงนี้วางตรงนี้ถือว่าเราไม่ต้องพูดถึงมันนะ
ห้า
ในกห้าในขอห้าลงบัญชีเลยครับ
เดบิตกระแสทุน
เดบิตกระแสทุน ลดลดตัวทุนของเขานะฮะแล้วเครดิตด้วย
กำไร
กำไรขาดทุน ในกนะกระแสทุนในขอใช่ไหมฮะไอ้ตามตัวเลขมันก็คงส่วนหนึ่งอ่ะก็คือมีห้าอยู่ในนี้ด้วยแต่ก็จะมีพวกนี้ที่ก็ต้องกระจายผมเขียนพูดนะ ถือว่ารู้แล้วกัน อ่ะโอเค ตอบได้เอาข้อนี้อีกข้อหนึ่งก่อนจบอันนี้ก่อนจบจริงๆเลย ขาดทุน หนึ่งร้อยบาท ทำไงครับ ไม่ได้กำไรนะแต่ดำเนินงานมาแล้วขาดทุน
ก็ต้องแบ่งให้ ลดทุน
อ่ะเท่าไหร่
ลดทุนของหุ้นส่วนลงทุน
อ่ะ แบ่ง ให้กับนายกและขอเท่าไหร่ครับตรงนี้
คนละห้าสิบ
นี่ไม่เกี่ยวกับตัว
ไม่เกี่ยวกับดอกเบี้ย
ตัวตัวที่ว่าไม่เกี่ยวกับสามตัว ตัวที่
เดี๋ยวก่อนปกติไอ้ตัวนี้มามันมาจากกระบวนการตรงนี้ทั้งหมด ถูกป่ะครับแล้วก็กลายเป็นไอ้ตัวนี้ผมถามว่าไอ้ตัวนี้เท่าไหร่
มันต้องหา ไม่มีโบนัส
เนี่ยโบนัสสิ เพราะในข้อนี้ขาดทุนน่ะผมถามว่าตัวนี้เท่าไหร่
ถ้าเกิดขาดทุนก็จะได้โบนัส
ก็ก็อาจจะมีสัญญาว่าให้โบนัส
มันก็ต้องก็ต้องแบ่ง
อ่าโอเคเอาแบบไม่ฝืนใจกันอ่ะขาดทุนไม่มีโบนัสอ่ะ
สองร้อย
แต่ต้องให้เงินเดือนแน่นอนให้ดอกเบี้ยอ่ะทำไงฮะเนี่ยตัวนี้เท่าไหร่
ร้อย ก็ไม่ลงตัว ศูนย์ก็อยู่
นี่มันขาดทุนนะเราเราเรามองขาดทุนเป็นตัวติดลบไปเลยฮะ ไอ้ตัวนี้ก็เป็นตัวติดลบใช่ไหมที่ให้ต้องเสียไปสรุปแล้วต้องเป็นเท่าไหร่
สองร้อย
ต้องสองร้อย
สองร้อย
ถูกป่ะมันติดลบหมดเลยมันเสียหายหมดเลยสองร้อยแล้วก็มาแบ่งให้กับพวกนี้ เสียหายคนละร้อยถูกป่ะฮะเสียหายเสียหายลงบัญชีเลยฮะ อย่างนี้ใช่ไหมฮะ
กระแส
อ่า เนี่ยลงอย่างเงี้ยนะครับตัวเลขก็ ยังไม่ได้เพราะว่า เราไม่ได้กระจายแบบนี้มา แต่เรารู้ว่าลงบัญชีอย่างนี้คือสรุปแล้วก็คือว่าไม่ว่ามันจะกำไรหรือขาดทุนก็ตามเนี่ยยังไงจะต้องเสียผลประโยชน์ให้กับพวกนี้ก่อน แล้วที่เหลือเท่าไหร่ก็มาดูว่ามันเป็นกำไรหรือขาดทุนถ้ากำไรก็แบ่งเพิ่มทุนให้เขาถ้ามันเงินติดลบก็ลดทุนให้เขา อันนี้ก็คือหลักการ ที่ผมพูดไปอยู่ในหน้าสุดท้าย หน้าสุดท้าย ถ้าเข้าใจเมื่อกี้นี้ดูตัวอย่างนี้นิดหนึ่งนะครับ ในวันที่หนึ่งมกราคมปีหนึ่งเนี่ยในไก่ นำเงินลงทุนสามแสนนะในเป็ดนำอุปกรณ์มาลงทุนสี่แสน ในห่านนำสินค้ามาลงทุนห้าแสน ทั้งสามคนเนี่ยมีสินทรัพย์มาลงทุนในปีนี้ห้างมีกำไรหกแสน เมื่อห้างมีกำไรหกแสนก็จะต้องแบ่งหกแสนนั้นให้กับในไก่เป็ดห่านใช่ไหมฮะโดยแบ่ง ก่อนที่จะแบ่ง กำไรนั้นน่ะก็จะต้องหักดอกเบี้ยให้ก่อนนะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จากทุนเริ่มแรก เรารู้ใช่ไหมว่าทุนในเป็ดในไก่ในห่านนั้นมีทุนเริ่มแรกเท่าไหร่ในปีนี้ฮะมันเริ่มต้นพอดี เราก็เอาทุนเขาคูณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยเพราะให้ส่วนแบ่งเขา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จากทุนเริ่มต้น หลังจากนั้นก็จะให้เงินเดือนกับนายห่านคนเดียวคนละ สองหมื่น ปีหนึ่งก็ สองแสนสี่ นะครับนายห่านก็ได้ทุนเพิ่มขึ้นมา เงินที่เหลือก็คือการนำ หกแสน เนี่ย ที่มีอยู่ใช่ไหมครับกำไรแต่ว่าไอ้เงินที่จ่ายไปจ่ายไปเท่าไหร่ครับ
แปดแสนสี่
จ่ายไป แปดแสนสี่ ใช่ไหมฮะกำไรมีอยู่ หกแสน เองอะแต่ที่ต้องจ่ายจริงๆอะต้องจ่าย แปดแสนสี่
ติดลบไป
แล้วทำไงฮะก็แปลว่าเงินต้องติดลบใช่ไหม
ติดลบไป
ก็ แปดแสนสี่ ลบ หกแสน นะครับมันติดลบเท่ากับ สองแสนสี่ เราก็เอา สองแสนสี่ นั้นเฉลี่ยตามอัตราส่วน
สาม
คงที่ก็คือ สามต่อสี่ต่อห้า นะครับก็จะเป็นตัวเงินออกมาแต่ตัวเงินตรงนี้มันติดลบใช่ไหมเราก็ต้องใส่วงเล็บเพื่อเป็นคนละเครื่องหมายกับทุนที่เพิ่มขึ้นในตอนแรก
ก็ต้องมาลด
แล้วก็เอามาหักกับทุนที่เคยได้มาในตอนต้นสุดท้ายยังไงก็ตามเงินยอดรวมให้กับสามคนก็คือไม่เกิน หกแสน นะครับก็จะเป็นอย่างนี้เหมือนกับที่ผมอธิบายอ่ะ จบ